ธัมมิกัตถประโยชน์ สี่ หมายถึง ประโยชน์ในปัจจุบัน ความสุขในปัจจุบัน ที่เห็นทันตาในชาตินี้ เป็นหลักธรรมที่อำนวยประโยชน์สุขขั้นต้น หรือเรียกว่า โลกิยสุข หนึ่ง อุฏฐานสัมปทา หมายถึง ความถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร ต่อสู้ปัญหาอุปสรรค ไม่ท้อแท้ในการศึกษาเล่าเรียน การทำมาหาเลี้ยงชีวิต ในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ หมั่นฝึกฝนเพื่อให้เกิดความชำนาญในหน้าที่ของตน สอง อารักขสัมปทา หมายถึง ความถึงพร้อมด้วยการรักษา รู้คุณค่าของสิ่งของที่หามาได้ รู้จักเก็บดูแลรักษาทรัพย์สินสิ่งของเหล่านั้นให้คงอยู่ ใช้อย่างเป็นประโยชน์และคุ้มค่า ไม่ใช้อย่างทิ้งทิ้งขว้างขว้าง สาม กัลยาณมิตรตา หมายถึง ความมีเพื่อนเป็นคนดี ไม่คบคนชั่ว รู้จักเลือกคบเพื่อนที่ไม่ชักชวนกันไปในทางที่เสื่อมเสีย รวมถึงการรู้จักเลือกคู่ครอง สี่ สมาชีวิตา หมายถึง ความเลี้ยงชีวิตตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่หามาได้ รู้จักการใช้สอยทรัพย์สมบัติให้พอเหมาะพอดี กินอยู่อย่างพอเพียง ไม่สุรุ่ยสุร่ายเกินไป ไม่ฝืดเคืองจนดูเป็นคนตระหนี่ ทิฏฐธัมมิกัตถประโยชน์เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า หัวใจเศรษฐี เพราะทำให้ผู้ที่ปฏิบัติตามสามารถก่อร่างสร้างตัวจนมีฐานะที่มั่นคงได้